ดันจานานานันดันจานานานัน กระตัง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 นะ เป๊ะ ผมบอกเลย มีใครเป๊ะกว่าผมไหม เออเดี๋ยวนี้ผมเห็นเทรนด์อันเนี้ยที่แบบว่า กระติงกระตังกระติงกระติงกระตัง อ๋อทา นี่กูตีกีจะมีสามบุตรมีนั่นมาสิ่งติงตังเออ เคยดูใช่ไหมล่ะเนี่ยผมรู้นะดูตลอดเลย นี่ นี่นี่คือ ที่นี่โอ้โห ผมภูมิใจกับแบบ แบบแชทผมมากเลยอ่ะทุกคนรู้ทันหมดเลยอ่ะ ใช่ไหม แล้วตอนนี้ผมดูตลอดเลย แบบสาตายกูติจะมีแล้วก็ต้องแบบ อาจารย์อาจารย์กา จะมีแต่บุญ จะมีแต่บุญ แต่มันสนุกนะทุกคนมันแบบแล้วตอนจบมันดันจานานานันดันจานานานัน กระตัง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 นะ เป๊ะผมบอกเลย มีใครเป๊ะกว่าผมไหม กระตังกระตังนี่ ต้องทำคอนเทนต์นี้แล้วพี่ ผมเห็นแบบว่า แต่ละแต่ละคลิปเบื้องหลังคือแบบไม่ไหวอะ ทำไม่ทัน เออเดี๋ยวนี้ผมเห็นเทรนด์อันเนี้ยที่แบบว่า กระติงกระตังกระติงกระติงกระตัง อ๋อทานี่กูตีกีจะมีสามบุตรมีนั่นมาสิ่งติงตังเออ เคยดูใช่ไหมล่ะเนี่ยผมรู้นะดูตลอดเลย นี่ นี่นี่คือ ที่นี่โอ้โห ผมภูมิใจกับแบบ แบบแชทผมมากเลยอ่ะทุกคนรู้ทันหมดเลยอ่ะ ใช่ไหม แล้วตอนนี้ผมดูตลอดเลยแบบสาตายกูติจะมีแล้วก็ต้องแบบ อาจารย์อาจารย์กา จะมีแต่บุญ จะมีแต่บุญ แต่มันสนุกนะทุกคนมันแบบแล้วตอนจบมันดันจานานานันดันจานานานัน กระตัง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 นะ เป๊ะผมบอกเลย มีใครเป๊ะกว่าผมไหม กระตังกระตังนี่